คนกุมภาพันธ์เป็นยังไงบ้างในกุมภาพันธ์หน้าที่จะถึงนี้นะ มาดูการงานก่อนคนเกิดกุมภาพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์หน้าที่จะถึงหกแปดเนี่ย ดวงการงานเป็นยังไงบ้าง โอ้โห โอ้โห การงานค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยนะคะ คนกุมภาพันธ์นะ เหมือน เหมือนต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเขาอะเหมือนตัวเองทำแล้วแต่อาจจะแบบยังไม่พอยังไม่สุดยังต้องทำถ้าคุณไม่ทำมันถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยมันเหมือนว่าคุณอาจจะแบบเอ้ยทำทำงานแล้วใช้ชีวิตไปวันนั้นคุณเหมือนต้องหาช่องทางหาโอกาสหรือหาอะไรที่มันแบบว่าทำให้คุณมีไฟในการทำงานมากขึ้นระวังหมดไฟในการทำงานนะคะช่วงนี้แนะนำนะให้ไปทำบุญเลยนะคะสำหรับคนเกิดกุมภาพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์นะดวงอาจจะแบบเอ้ยทำแล้วยังอาจจะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แนะนำว่าอาจจะไปแบบเอ้ยปล่อยปลาทำบุญสวดมนต์ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆนะถึงจะดีแต่สุดท้ายนะคะคนกุมภาพันธ์นะก็ยังจะมีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างเกี่ยวกับการทำงานงานอาจจะทำแล้วไม่ค่อยโอเคไม่โดนใจเจ้านายหรืองานที่ทำไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดแต่สุดท้ายจนแล้วจนทอดมันก็ยังแบบไม่ได้ตกจนสุดอะมันก็ยังแบบมีเรื่องดีๆเข้ามาได้แต่บอกเลยว่าอาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นเขาหน่อยนะคะคนกุมภาพันธ์อาจจะต้องแบบฮึกเหิมหาไฟในการทำงานเยอะๆนะบอกเลยว่าอาจเหนื่อยนิดนึงนะแต่โดยรวมแล้วสุดท้ายอ่ะก็จะทำได้นะขอให้มีความพยายามมีความตั้งใจนะคะคนกุมภาพันธ์นะคะสู้ๆนะจะบอกว่าสู้ๆค่ะ อ่ะมาเรื่องการเงินนะคะของคนกุมภาพันธ์เป็นยังไงบ้างต้องระวังอะไรบ้างนะกุมภาพันธ์คนเกิดกุมภาพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์หน้านะคะสองห้าหกแปดเป็นไงบ้างไหนดูดิการเงิน การเงินนะคะคุณค่อนข้างเครียดคิดมากวิตกกังกังวลนะใครใครที่ จะใช้เงินในกุมภาพันธ์เหมือนมีเกณฑ์ที่แบบเอ้ยมีการไปท่องเที่ยวมีการใช้จับจ่ายใช้สอยอาจจะคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆเพราะมันมันกล่าวถึงว่าการที่คุณอาจจะต้องแบบไปที่ไหนหรือมีการเดินทางตรงนั้นมันมีค่าใช้จ่ายและเหมือนตัวคุณก็มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องคิดดีๆบางครั้งมันทำให้คุณลังเลคุณอาจจะแบบเอ้ย มีกังวลเรื่องการใช้เงินมากๆแต่โดยรวมมันดูแบบอ่ะก็ยังดูพอถูๆไถๆไปได้ด้วยที่ตัวคุณอาจจะต้องคิดให้ดีๆว่าคุณจะต้องใช้เงินหรือคุณต้องจัดสรรยังไงให้ดีๆคุณถ้าสมมติว่าคุณไม่จัดสรรการใช้เงินคุณมีปัญหาแน่ๆนะคะแต่ถ้าคุณจัดสรรการใช้เงินโอเคคุณยังไปรอดได้แต่จนแล้วจนรอดตัวคุณเนี่ยก็ยังกังวลอยู่ยังเครียดยังกังวลอยู่นะ อืมยังเครียดกังวลนะคะ แล้วก็อย่าคิดที่จะไปหยิบยืมใครนะคะ มีโอกาสที่ไม่มีคนช่วยเหลือสูง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะนะ คนกุมภาพันธ์นะคะนะ เรื่องการเงินนะ อาจจะต้องจัดสรรปันส่วนในการใช้เงินให้ดีๆเลยอ่ะมาดูสุขภาพหน่อย คนกุมภาพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยสุขภาพเป็นยังไงบ้างไหนดูสิคะอ่ะสุขภาพคนกุมภาพันธ์เป็นยังไงบ้างขอดูหน่อยค่ะ อืม คนกุมภาพันธ์นะคะ ระวังเรื่องเครียดปวดหัวเจ็บคอนะคะ เครียดปวดหัวเจ็บคอ เกี่ยวกับช่องปากด้วยนะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับการปวดเมื่อยร่างกายนะคะ นะ คนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ระบบสายตาอะไรเงี้ย ตาพร่าตามัวตามองไม่ชัดอย่างเงี้ย แต่โดยรวมคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดีนะ แนะนำให้ check up ร่างกายนะคะนะ อ่า โดยรวมแล้วสุขภาพก็จะประมาณนี้นะ คนกุมภาพันธ์นะคะ ระวังปวดหัวปวดคอเกี่ยวกับช่องปากแล้วก็ข้อข้อเท้ากระดูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะ ดูว่าไม่ได้เป็นหนักแต่ละแต่ให้ระวังเรื่องการปวดหัว ปวดหัวปวดหลังคออะไรเงี้ย ให้ระวังให้ดีก็อาจจะไปผ่อนคลายตามแบบตามตามตามวิถีของเรา อันนี้ก็บอกแม่ไม่ได้เนาะ <laughs> โอเค จบแล้วนะของคนกุมภาพันธ์นะคะ